นาทีครับ
อีกประมาณประมาณ
ใกล้สิบอกยัง
ตอนนี้แปดโมงกับ
สิบเก้านาที
ประมาณสิบนาที
ห้าสิบ
อีกสิบนาที
สิบเก้านาที
อืม
ปวดฉี่ปวดเยี่ยวของน้ำครับพี่น้องเด้อ
อ่า
อืมก้าวไปของน้ำ
ตอนนี้เหลืออีกสิบเก้านาทีนะครับสิบเก้านาที
ว่าว่าตามซื้อนี่อยากอายเขาบ่นี่หลายกล่องเลยนี่
ฮะ
พี่น้องเบื้องหลายแห่งเลยนี่
บ่แล้ว
อยู่พัทยาเนาะเคเคพี
เบิ่งหลายนี่เบิ่งหลายนี่หลายช่อง
พี เออ
ครับ
หลายเพจ
และพี่น้องฝากเตือนพี่น้องนะระวังเพจปลอมเพจอวตารเพจที่แนะนำเขานะครับ
อ่า
เข้าไป อ่าเว็บการพนันเนาะนะครับบางคนก็เปิด
ครับ
กลุ่มนะครับเรียกเข้ากลุ่มเรียกเงินเข้ากลุ่มเนาะทั้งช่องทุกช่องที่มาทำครับ
ทางทีมงานของเราไม่มีนะครับ
นะครับมาทำคลิปนี้เนาะไม่มีเว็บการพนันปักนะครับใต้คลิปใต้คลิปนะครับ
ไม่มีชักชวนให้เข้ากลุ่มนะครับ
คุณปริยาครับผม
เนาะ ถูกไม่ถูกก็ไม่ว่าครับครับผมขอบคุณที่เข้าใจเนาะเนาะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและ
เอ่อนาทีที่ทุกคนถ่ารอคอยกันมาเป็นสิบสิบมือ
เก้าโมงเก้านาที
นะ ครับผม
โทรตัวเลขทันทีเลยนะครับ
อ่ามันมันต้องมีเลิกมีย่ามนั่นบ่ครับ
คนบอกบางสันเดีย
เพิ่นกำหนดมาจั่งซั้นบ่
อ๋อ
ครับ คนบอกบางสัน
ครับ
งวดก่อนมันก็กำหนดบางสันตัวเลขมันก็เป๊ะได้ละ
อืม
เป๊ะเลย
ตัวเลขนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นตัวเลขสูตรคำนวณหรือว่าเป็นตัวเลขเพิ่นได้มาแบบใดเนาะเพิ่นอาจจะมีเคล็ดมีหยังของเพิ่นเวลาปล่อยเวลาหยังเนี่ยปกติแล้วก่อนๆนี่เพิ่นบอกว่าปล่อยวัน
คุณอมรินทร์บอกถูกไม่ถูกก็ไม่ด่าเนาะขอบคุณครับที่เข้าใจเนาะ
วันประกาศผลเท่านั้นเด้ แต่อันนี้ไอ้หวงนี่ขอขอเพิ่นก่อนเนาะ
นี่เขาไม่รู้ครับผมโอเค
ขอขอปล่อย
เพิ่นเป็นเป็นคนอยู่ใสนะครับอยู่เมืองไทยเฮา
อยู่บุรีรัมย์นะครับ
คนบุรีรัมย์บ้านเฮานี่
คุณบุรีรัมย์มันน้อยไหน
อ๋อแต่ไปทำมาหากินอยู่อิสราเอล
ครับ
ทำงานอยู่อิสราเอล
อ๋อบ่แม่นลบลูกปืนแซวๆอยู่เสมอ
มือละแปดรอบแล้วว่ะ
มือละแปดรอบ
ลบอยู่เรื่อย
เราเราก็ยังมีเวลาคำนวณเลขให้เฮาเนาะ
ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับเนาะ
แม่น
นะครับขอบคุณบ่าวอิสราเอลเด้อนะครับที่ให้แนวทางให้พี่ให้น้องนะครับ
ครับผม
ให้มันถือก็เป็นจังบุญเนาะเพราะว่าเพื่อนก็อยากเฮ็ดบุญเพิ่นฝากมา
อืม ครับ อืม
ฝากเลขตัวเลขแนวทางนะครับ เพื่อจะ ทำบุญเป็นบางสันเนาะอยากบอกบุญพี่น้อง
ครับผม
ก็เลยฝากมาทั้งช่อง
พารวยเนาะ
นะครับไอ้พงปองพารวยนะครับงานกับมาหลายจังหวัดเนาะอย่างเจจังก็มาจากกาฬสินธุ์
อ่า ครับ
อืม
ครับ
นะครับป้ายโยนะครับคนเมืองตากก็โคราช
ค่ะ
นะครับคุณสุรินทร์ทีวีครับมาจากสุรินทร์
อืม
นะครับบ่าวอีสานกับมาไกลๆกูมูนะครับเพราะไกลบินตรงนี่แหละ
ความสำเร็จนะครับ
อ่า
มาไก่ก็มูแต่ว่ามาสาก็มู
เหลืออีกสองช่องสามช่องนะที่กำลังเดินทางมาอยู่
อ่าเลยกำลังเดินทาง
ครับ
เพิ่นน่าจะมาทัน
ขาดแต่ ขาดแต่ทีมงานทางอุดรเนาะ
อ่า
ครับทางอุดรก็ตอนนี้เบิ้งไรสดอยู่บ่เนาะตอนนี้
หอดไซแล้ว
ตั้งอุดร
นะครับพร้อมแล้วนะครับทุกคนพร้อมกันเด้อ
บอกแมสเก็บด้วยมัน
พร้อมแล้ว
ครับผมก็มา
เดี๋ยวถามไอ้ลำพองก่อน
พร้อมแล้วนะครับพร้อมกันเด้อครับพร้อมกันเด้อเดี๋ยว
พร้อมแล้ว
ตัวเลขทั้งหมด
จะบอก เดี๋ยวจะบอกไปทีละตัวละตัวเนาะ
ครับ
ตัวเลขทั้งหมดสามตัวมีกี่หาง
นะครับ
นี่มีกี่หาง
สองชุดครับ
สองชุดเนาะ
ครับ
แล้วก็มีเที่ยวนี้มีสองตัว
สองตัวก็สองชุด
อ๋อทั้งหมดเป็นสี่ชุดเนาะ
ครับผม อ่าโอเค
สามตัวสองชุดสองตัวสองชุดนะครับ
ครับ
อ๋อ
อ่ะ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
อืม
ครับผม
พร้อมปากกาสมุดดินสอจดหรือยังครับ
ท่านผู้ชมจดไปพร้อมเลยก็ได้
สีเราซื้อมาใหม่เลยวันนี้
ครับ
เข้ามาพร้อมนะครับครับสวัสดีครับจากกระทรวงพร้อมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีเอฟ ซี นะครับสวัสดี เอฟซี ทุกคนทุกท่านนะครับเอาที่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ที่รอคอยกันทั้งประเทศเนาะ
พร้อม ครับ ถึงเวลา
สำหรับ ลับอิสราเอล
ครับ
นะครับบ่าวอิสราเอลเพิ่นฝากมาให้
ครับ
นะครับสำหรับตัวเลขจะผิดจะถือพี่น้องก็พี่ขอพิจารณาเอาเนาะ
ครับ
นะครับตัวเลขงวดที่แล้วก็ถืองวดนี้ก็สิถือบ่ถือร้อยเปอร์ ซ็นต์กับบ่ฮู้คือกัน
ครับ
นะครับบอกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับนะครับสำหรับเพิ่นก็ฝากมาให้แอดมินก็มาบอกต่อ เอฟ ซี นะครับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับเพิ่นถึงมาแล้วหกงวด
ถึงแล้วหกงวด
ครับผมส่วนมากเพิ่นจะถือสามตัวตรงสามตัวโต๊ดงวดที่แล้วเขาแค่สองตัวเก้าสองบนนะครับงวดนี้ก็ขอภาวนานะครับพระเจ้านี้วัดสงฆ์ศรีเฉลีย
สา
ขอให้แตกสามตัวเด้อพี่น้องสามตัวบนสองตัวล่างนะครับอ่ะพี่น้องเตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับ
เขียนไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ
เก้าโมงเจ็ดแปดนาทีแล้วนะครับผมอ่ะตัวเลข
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับลุงพิมพ์พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับผม
สามตัวแรกหนึ่ง
อืม
หนึ่ง
หนึ่ง
เงียบเงียบเงียบ
เร็วเร็วเร็ว
สี่
สี่เฮ้ยเอา
อ่าอ่าหนึ่งสี่แล้วนะครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แล้วเด้อหนึ่งสี่แล้วอ่าหนึ่ง
หนึ่งเอาหนึ่งอีกรอบ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้ย
จุดที่สอง
อ่าพิมพ์แล้วครับ
สอง
สอง
สองชุดที่สอง
แปด
สองแปด
สองแปด
เอาละเอาละ
แปดอะไรครับจะเป็นสองแปดอะไร
ชุดที่สอง
สามตัวชุดที่สองนะสามตัวชุดที่สอง
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสามนะครับ
สองแปดสามนะครับ
อ่าสามตัวครบไปแล้วนะครับ
อ่า
สองชุดนะครับ มีหนึ่งสี่หนึ่งกับสองแปดสาม
สี่หนึ่ง
ครับ
สองแปด
สาม
สาม
ค่ะ
พร้อม ทีนี้สองตัวเนาะ
สองตัว
นะครับชุดล่างสองตัวอย่างเดียว บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับสองตัว
นะครับ
อ่าสองตัวครับ
ล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียว
อ่าดูล่างอย่าง
พร้อมหรือยังครับลูกพิมพ์
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับผมพร้อม
อ่า สอง
นะครับ
สาธุสาธุนะครับ
ใครโทรเข้ามาเนาะอย่าเพิ่งโทรนะครับ
ห้า
ห้า
ห้าอะไรเนาะ
ห้านะครับห้าเด้อ
ครับผม
สองตัวล่างนะครับ
สองตัวล่างอิสราเอลมาแล้วห้านะครับมาแล้วห้า
ครับห้านะครับห้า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 
ห้าครับห้าห้า
ครับผม
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าสี่นะครับห้าสี่เด้อ
เม็ดแรกห้าสี่นะครับ
อ่าตัวสุดท้ายจะเป็นห้าอะไรครับ
ชุดแรกห้าสี่
ห้าสี่
นะครับ
พิมพ์กันเข้ามาด้วยเด้อห้าสี่
ห้าสี่นะครับ
ครับ
อ่านะครับอ้าว
ตัวที่หนึ่งชุดที่หนึ่ง
ชุดที่สอง
ชุดที่สองตามมา
ชุดที่สองตามมานะครับห้า
ห้าอีกแล้วห้ามาแล้วห้ามาอีกแล้ว
ครับห้า
ห้ามาอีกแล้ว
ห้านะครับห้าเด้อ
ห้า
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 เต้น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 
ห้าหก
หกห้าหก
ห้าสี่แล้วก็ห้าหกนะครับสองตัวล่างนะครับ ครบเรียบร้อย
ห้าสี่ห้าหก
ครับอ้าวโอเคนะครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมพี่
โอเคครับ
ตัววิ่งตัววิ่งมีไหมครับ
ไม่ให้ครับไม่ให้
ไม่ให้ไม่มีเนาะ
ครับผม
มีแค่นี้แล้วก็สามตัวก็ไปตัดด้วยเด้อ
เอามีสองชุดนี่บอกครับ
แค่นี้ครับผม
เดี๋ยวกำลังพิมพ์อยู่มีแค่นี้
งวดที่แล้ว
พี่ขอย้ำอิสราเอล
มีแค่นี้ครับงวดที่แล้วก็แค่สองชุด
ลับอิสราเอลไม่มีหลายชุดนะครับ มีแค่นี้
งวดที่แล้วก็สองชุดเอง
ขอขอขออิสราเอล
ใช่แต่งวดนี้
สามตัวมี
มีสองตัวเพิ่มมา
ย้ำอีกรอบหนึงนะครับ
ครับผม
สามตัวลับอิสราเอล
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
ชุดที่สอง
ชุดที่สองสอง
สอง
แปด
แปด
สาม
สามสองแปดสามครับผม
แปดสาม
สอง
ครับ
สองตัวล่างครับพี่สองตัวล่าง
ของตัวล่างห้า
ห้า
สี่
ห้าสี่
ครับ
อ่ะ
ห้า
ห้า
หก
หก
ครับผม
ห้าสี่ห้าหกห้าสี่ห้าหก
นะครับ
สองตัวล่างอิสราเอลรับอิสราเอลครับ
เดี๋ยวโชว์ตัวเลขเลย
ช่วยพี่น้อง
ลงพิมพ์พิมพ์เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไม่ทันเดี๋ยวจะว่าไม่เขียนให้ดูเนาะอ่าเขียนให้ดูเรียบร้อยนะครับ ลงพิมพ์พิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับ
ไปตลาดเรียบร้อยเด้อค่ะ
ถือกล้องบ่เบิ้งให้ผมเนี่ยครับ
เพราะว่า
คือเกาหัวคือบ่โชว์
พี่ครับของแท้อยู่พี่
ของแท้อยู่มองนี้
พี่
ของแท้เขาเขียนไว้แล้วบ่
เลข
หนังน่ะ
อะไรรับรับในหมวก
ไหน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 
โอ้ยตัวนี้ของปลอมบ่นี่
อันนี้ของปลอม
ของปลอมเด้อครับบ่แม่นของแท้เด้อจะเผานี้ครับ
ของแท้พี่พี่น้องของแท้
อย่าเผานี้ของแท้อยู่หัน
ดูดูดู
เป็นไรเพราะว่าผมต้องไป
ดูดูดู
นี่ของแท้ออกมาแล้ว
รับจริง
ของแท้รับ
รับอิสราเอลเฮ้ยรับในหมวก
รับกับรับโอ้
ของแท้
ผู้ที่
นี่นี่ของปลอม
เห็นไหมครับอ้า
อ้าวนี่ของแท้
แท้
ของแท้
นี่ของแท้มาแล้วครับผม
ขอเบิ้งแน่ขอเบิ้งแน่พี่ขอเบิ้งแน่ครับโอ้ยขอเบิ้งไกลๆแน่หันมาอีก
อ้าวนิ่งๆก่อนครับกล้องเยอะ
เป็นต้นฉบับ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับอันนี้ต้นฉบับ
ตัวนี้ส่งมาจากอิสราเอลเลยนี่
ครับ อันนี้คือต้นฉบับนะครับ
อันมาทางนี้นะจ๊ะ F F C ทางนี้ก็เห็นเนาะ
เอาเอาชาชาพี่น้อง
เอาซาซาเอาซาซา
ชุดเดียวกันนะครับ
หันมาเจอข้าง
โอ้ยเห็นให้ตกใจเหมือน
ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ตกใจหมดเลยบอกว่า
เบิ้ง
ของแท้อยู่นี่
ค่อยๆหันเบิ้งครับ โอ้น่ะเห็นบ่น่ะ
อ่า นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
นิ่งนิ่งครับ
บนหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับผม
สองแปดสามนะครับล่างห้าสี่กับห้าหกนะครับ
สามนี่มันตรงกันบอกว่าตรงอยู่ตัว
ตรง
หนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสาม
ต้นฉบับต้นฉบับ
ห้า
เอากลับหมดแล้วกลับหมดแล้ว
ทีมหลายคนเนาะมันอาจจะเสียง
ก็ต้องยืดขึ้นมาก่อน
บางครั้งแทรกกันนะครับ
ทั้งอย่างอะไรได้ยัง
ก็คงจะเห็นกันทุกท่านแล้วเนาะนะครับตัวเลขเนาะ
ห้าสี่ห้าหก
ใช้เวลาก็ครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะ
เลขเลขลับอิสราเอลบอก
ฝากท่านผู้ชม
ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศ
ครับผม
เวลา เก้าโมงเช้า เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับครบเป๊ะบ่นี่
มันเลยมาแล้วครับ
เลยนิดนึงเลยนิดนึงนะครับสำหรับเวลาปล่อยแล้วนะครับพร้อมกันทั่วประเทศเลยเนาะ
ปล่อยแล้ว
เห็นกันหมดหรือยังครับ
อ่า
เห็นแล้วครับ
ได้เห็นแล้ว
เห็นหมดแล้วครับ
แชร์กันไปนะครับเด้อไผแชร์ขอให้รวยๆขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถือหวยรวยเบอร์แล้วก็สิ่งที่สำคัญปราศจากโรคภัยไข่เจ็บเด้อสำหรับผู้ที่แชร์
นะครับ
คิดสิ่งใด
มาอีกในงวดนี้เนาะ
เงินคิดทองได้ทอง
รู้สึกว่าตัวเลขสองมันจะลางๆอยู่
ตัวใหญ่
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูที่เราคัดใหม่ให้ดูชัดๆเนาะ
แปดสามแล้วก็
อ่ะโอเคไหม
สี่ห้าหก
ครับของชัดๆนะครับ
ลงพิมพ์นะครับ
ฝั่งนี้ก่อน
อ่าอ่า
เอาฝั่งนู้นก่อนก็ได้
ไหลมาเรื่อย
น้องแคปเลย
หน้าจออ่ะใครที่อยู่ไลฟ์สดรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ มีหลายช่องด้วยพี่น้องนะคะ
หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สองแปดสามนะครับสองตัวครับจะเป็นห้าสี่ห้าหกนะครับ
ๆเอาไหลนิดนึงเอาไหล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 มาแล้วไหลมาแล้วครับ
จะได้ดูชัดๆอันนี้เขียนให้ดูชัดๆนะครับ
ตัวนี้สัตว์เจียนเลยเนาะ
นะครับ
แคปว่าเป็นกระจดเด้อ
อิสราเอลของ
แคปได้แคปเลยนะครับ
ชัดเจน